ขอบคุณคุณพี่ใหม่มากๆนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูน้องนะคะ ให้น้องได้ทานอิ่มท้องนะคะ ขอให้คุณพี่และครอบครัวนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้บุญกุศลนี้นำพาแต่ความโชคลาภมาให้นะคะ คุณพี่และครอบครัวนะคะ ขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองค่ะนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะกราบขอบพระคุณแทนน้องมากๆเลยค่ะนะคะ เอ็นดูนะคะ ทานเสร็จมางีบหลับนะคะ อาบน้ำก็ได้แค่ครึ่งตัวนะคะ ได้แค่หน้าเองนะคุณแม่ดูทำ เออนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ หาเขี่ยๆนอนนะคะ งีบแล้วนะคะ เออ เล่นดินนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ คุณพี่จ๋านะคะ ฝาก กราบขอบพระคุณนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้น้องขุนทรัพย์ด้วยนะคะ แม่ๆจ๋านะคะเดี๋ยวแม่ควานขออนุญาตลงไลฟ์ลาไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องพักผ่อนเนาะนะคะ กลัวตอนกลางคืนมาฝนตกก็ไม่ได้นอนอีกนะคะ คุณพี่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ <laughs> ขอหลับฝันดีช่วงนี้ก่อนนะ